โอ้โหแล้ว หาจะลากันยังว่าปล่อยให้บานนี่ หาจะลากันยังบานยังวะครับ เห็ด เก็บแล้วครับ มา มา เก็บนำกันครับ มื้อนี้วันที่ 14 นะครับ 14 มิถุนา วันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละบ้าน อันนี้มันเป็น ออกมาจั่งซี้ครับ เห็นบ่ ออกมาจั่งซั้นนะครับ โอ้ ดอกหนึ่ง มาฟินๆ กันแต่เช้าครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดหม่นให้มาแต่เช้า เราต้องตื่นเช้านะครับ นี่ครับ มืดเด้อครับ ผมใส่แฟลชแล้วนะครับ ซอย มืดเนี่ย โอ้ ดูดินั่น นี่ โอ้ ดอกงามเลย เห็นบ่ โอ้ งามแฮง งามแฮง ที่ถามว่ามื้อใดก็หมานก็หมาน นี่นะครับ ต้องขยันครับ ตื่นแต่เช้าครับ บ่ซั้นมันสิบ่ได้นะครับ เห็ดสดๆ เลย ได้แกงแล้วพี่น้อง หากันต่อครับ ชื่อจอยครับ แต่ว่าตัวเบิ่งโตเลยนะครับ กิ่งไปเลย มันเขี้ยว มันเขี้ยวนะครับ อีกแล้วครับท่าน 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 โอ้ หมดขั้นครับ โอ้ พุ้นนี่ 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 เห็นบ่ ตั้งหน้า เห็นบ่ อยู่ตั้งหน้าครับ ดอกงามๆ เลย พุ้นดอกหนึ่งครับ สองดอกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นนะ แต่มีสองดอกนะครับ โอ้ ไข่บักใหญ่หนึ่ง ปาด เหลือใจดิพี่น้อง ไข่เบิ่มเลย เอา มีหอดแมงลูกน้อง จะขอตีกระตาไปนำ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> โอ้ หมานแต่เช้าเลยพี่น้อง โอ้โห มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เหลือใจบ่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ฝนบ่ตกลงมาครับ มันจะเป็นเห็ดทิ้งช่วงนะครับ นี่แหละ เห็ดฝนทิ้งช่วงมันจะเป็นดอกจั่งซี้ บ่ค่อยงามนะครับ
เออ อันนี้มันบานที่จังเห็น
ครับ
ย่างมาหัน เขามาหัน ย่างมาหัน ที่มาของมันหลายๆ
เดี๋ยวพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ดอกหนึ่งออกเลยบุญ เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆ นะครับ โอ้ แข็งโป๊กเลย เออ มันสิแกงแซ่บครับ จอย เห็นบ่จอย <laughs> ค่อยหาครับ เจอแล้วพี่น้อง ดอกบาน ตามสเต็ป โอ้ย เนาะ หาอยู่จิลาก็ปล่อยให้บาน คนเต็มป่าอยู่ยังปล่อยให้บานอยู่พี่น้อง ทุ่งหนองไฮครับ มาหาเบิ่งได้ครับ นี่ดิ เก็บเห็ดม่วนๆ วันอาทิตย์ครับ เอ้ย ทางหน้าพุ้นครับ เห็นบ่ จูมงามๆ เลย ดอกสดๆ สาวลานพ้อแล้วครับ เก็บเลยนี่ครับ เห็นบ่ โอ้ ใบไม้มันหนา มันๆ เลยพี่น้อง มันๆ เลย กำลังแกงแซ่บ โอ้ บานแล้วครับผม สองดอกตัวนั้น ค่อยส่องไปสิแล้วครับ
พ้ออีกแล้วค่ะ ข้างหนทางที่เดิม
ขาอะไรล่ะ ปิดเลย ปิดขาดิ
เห็ดระโงกเหลือง
ครับ ครับพี่น้องครับ เป็นไงบ้างนะครับ มื้อนี้ผมกับสาวหลานพาหาเก็บเห็ดนะครับ นี่มันหมานเลย
เห็ด เห็ด
นี่เห็ดเนาะครับ ใครมักลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อครับ เห็ดเริ่มหมดแล้วครับ เหลือส่ำนี้แล้วครับ ออกหน่อยเรื่อยๆครับ ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เห็ดก็ยังงามเหมือนเดิม